คู่นี้เหนือเมฆพบเจ้าพายุ
สำหรับวันนี้ต่อยกัน5 ยก มุมแดงนี่ไม่ต้องสาธยายครับ ดีกรีแชมป์ชมรมมวยจังหวัดกาฬสินธุ์ รุ่นพิกัดน้ำหนักนี่ถือว่าอยู่ในเวทพิกัดวันนี้นะครับ28 กิโลกรัม ส่วนน้ำเงินก็ดีกรีแชมป์เหมือนกัน วันนี้ถือว่าโคจรมาเจอกันในประเทศติดตาคาใจ มวยคู่นี้เคยใช้บริการกันมาแล้วหนหนึ่ง วันนั้นได้ต่อยกันสนุก แพ้ชนะอุบไว้ก่อนครับ วันนี้มาต่อกรตรงนี้ โดยเงินสดชิงเดิมพัน 18,000 บาท
ตีกันมาแล้ว เดี๋ยวก่อนผู้ใดชนะลูก สงสัยมันสิแพ้วะ
ส่วนมุมน้ำเงินเป็นลูกหลานนักชกจากอำเภอหนองกรุงศรี ทีมงานท่านผู้ใหญ่อุทัย น้องชายคนสุดท้องของ ครูมวยหญิงที่มาฝึกฝนให้นักมวยอยู่ที่ ชื่นชนคาเฟ่ตรงนี้นะครับนี่น้องชายครูเจตศิษย์ผู้ใหญ่อุทัย แม่ดีคนละอย่าง มุมแดงในประเทศซ้ายผ่านตลอดปอดใหญ่ใจถึง
เด็กเนาะ
12 องศา เด็กมาก
เด็กเนาะ
เสียบอยู่หรอ
เหลือ10
ตีบ่ออกเลย ตีบ่ออกเลย
วันตะวันขายว่าเบอร์
ตีบ่ออก
มุมแดงนี่คือหัวหน้าค่ายครับผาหำชุมแสง ส่วนน้ำเงินก็คุณพ่อผู้ใหญ่อุทัย นี่มุมแดง101น้ำเงินในเมืองน้ำดำ มุมแดงพลทอง101น้ำเงินนี่หนองกรุงศรีกาฬสินธุ์ ดึกแล้วลูก ปล่อยเลยเดินเลยเอาเลย มันดึกแล้ว ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงแล้ว แพ้ชนะเป็นเรื่องของกีฬา
โอ้แข่งเร็ว
หัวแดงมันเองก็ทำไปมา
คิดว่ามันจะแพ้ มวยมันจะแพ้ในแต่ว่าแข่งเนี่ยมัน จัดเนาะ แต่ในนี่นะ
ต่อยได้ต่อยได้ลูกอาวุธไม่ต้องไปยากนะ ศิลปะแม่ไม้มวยไทยตามที่ซ้อมมา ว่ายังไงทำได้ครับแล้วขวาต่อยซ้ายต่อยขวาจับแล้วตีได้ไหม โอ้โหลูกวงในไปนิดนึง เจ้าพายุนี่เดินครับโอ้โหแข้งซ้ายแข้งซ้ายนี่โอ้โห หมดยกที่หนึ่งครับ หลังจากมวยคู่นี้ต่อยเสร็จถือว่าคู่ปิดทางรายการ เตรียมไว้เลยนะครับยอดสยาม ทีมงานพอประพิษยิม วันนี้บรรดาแฟนมวยที่เคารพรักทุกท่านครับ
มวยร่องสู่บ่ได้ไปมือนี่
สู่มวยต่อบ่ได้ <laughs> มวยต่อ
คู่นี่ล่ะคู่นี่สู้ได้
มวยทอนี่ผ่านตลอดเลยมวยต่อ
ยกที่สองครับ
คู่นี่ขึ้นมารับแข้งไหม รับแข้งหนักอยู่หรอก รับแข้งอีก รับแข้งเดี๋ยวก็อยู่ นี่จับได้เนาะ
สำคัญมันจะเข้าไปจับนี่แหละถ้ามันบ่เข้าไปจับก็จบแล้วโอ้ย
ยัง ยังยัง
แข้งซ้ายเด้เตะซ้ายเด้
แล้วก็จุก
เขาบ่เขาไปจับก็เรียบร้อยแล้ว
ดูเจ้าพายุจับได้แล้วก็ตีสวนขึ้นมาครับเหนือเมฆ โอ้โห จับแรง สับความแค้นแค้นที่ฝังในลูกแดงล้วน นี่คือคู่ปิดตาคาใจอีกคู่นึงครับ เดินแล้วเจ้าพายุนี่วางแข้งแล้วก็ต่อยซ้าย เหนือเมฆ ตั้งรับคอยสกัดด้วยแข้งเหมือนกัน โอ้โหแข้งกับหมัดนะ ไอ้เจ้าเหนือเมฆนี่คอยสกัดด้วยแข้งเหมือนกัน ไปได้อะไรลูกมาไปเลย ดูเจ้าพายุเดินแล้วเดินแล้ววางแข้งซ้ายต่อซ้ายวางแข้งซ้ายโอ้โห
นี่แล้ว ปัญหามันอยู่ตรงนี้ละ
ออกแข้งซ้ายแล้วก็อยู่แล้ว
ออกอย่าจับอย่าจับ
บ่ต้องจับพักเตะเลยพักเตะเลยพักแล้วเตะ พักออกแล้วก็
โอ้โหต่อ
เออ
ต่อโอ้โห
พักเตะพักเตะ บ่ต้องกอดบ่ต้องกอดพักเตะเอา พักออกแล้วเตะ
โดนแข้งกับหมัดนี่อัดกันคนละทีโอ้โหไอ้เจ้าพายุ เหนือเมฆโอ้โหหมดยกที่สองครับ
สู้ได้อยู่ดิ
เดินทางไปถึงครึ่งทางแล้วยกที่สามครับ
อยู่ได้ครับมันตีเป็นน่ะ มันบิดออกตีเตะ
ก็อยู่ต่อหลายแค่แต่ที่เส้นสอง
อยู่ได้ จับในนี่แหล้วมันเสียตัวในนี่แหละ โอ้ เตะละพักออกเอ้ย เตะละพักออก เมฆเตะละพักออก เออ
เดินแล้ว เดินเข้าหาเหนือเมฆเหนือเมฆว่ายังไงโอ้โห
เตะออกเดี๋ยวก็ได้ตีออกแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว แมงสิบมามวยน่ะแต่ว่ามันจะเข้าไปจับ
ประเภทซ้ายทั้งคู่
โอ้
โอ้โห
ย ต่อหลาย ย่านแต่มันเข้าไปจับเท่านั้นละเดี๋ยวนี้ผมจับมันไม่แพ้นั่นละ ออกเลยออกซ้ายละพักออกซ้ายละพัก โอ้ นั่นละ โอ้ เฮ้ยเรียบร้อยยกเนี่ยเรียบร้อย เตะละพักออกเตะละพักออก
แล้วตีจับแล้วตีเหมือนกันครับเจ้าพายุจับแล้วตี ดูเจ้า โอ้โห
มันบ่ยอมออกนี่แหล้วมวยมันออกบ่ได้มันจังหวะมันออกบ่เป็น
เดินเข้าหาทีเล็ก
เตะแล้วออกเตะแล้วออก
วางแข้งซ้าย เจ้าพายุเดินหน้าเข้าหา โอ้โหแข้งซ้ายไปข้าง
เออเห็นบ่ พอเขาไปจับนะมันเสียอย่างว่าจะจับ
ฮะ ยังดูไม่ออกบอกไม่ถูก โอ้ยันแม่เป็นลมก่อนนี่มาหอดข้างหอดแน่แต่ว่ามันเนาะแห้งหนาว ทำเบาหวานขึ้นใส่หนาวอย่างนี้หันไปเด้อ
บางนั้นเจ็บขาแล้วเห็นบ่
เตะพักเตะพักไปแล้ว
แม่ทั้งคนกับพ่อแม่ทั้งคนแม่ทั้งพี่กับพ่อแม่ทั้งพี่
เพราะเขามันไปสู่เขามันบ่มันกะว่าสิสู้เขาแต่ว่ามันระยะยาวมันสู้บ่ได้เขานั่น
พ่อมาห้องขอดอเนี่ย
การลุกมาสองเรา
อันลูกสนาคนว่าเก่งได้แม่
ยกนี่หัวมาเสมอ
แม่ตัวไปหาซื้อไก่ไปซื้อแต่ไก่แม่เนี่ยได้แม่พันดีเลยนะ
ยกสามเดี๋ยวบัดนี้ยกสี่ พ่อให้สงสัยเพราะมันเข้าไป
โอ้อาจารย์บ๊อบบี้ว่าเป็นตะเมื่อยเพิ่นอยู่ว่าเรา
เพราะมันมาแก้กันดูแล้ว
ว่าก็เป่าซ้ำกันนี่ละพ่อเริ่ม
เดี๋ยวก็แก้กันอีกมวยนี่
พ่อกันนี่ละ
ก็กินกันน้อยๆนี่แหล้
ครับ
วมวย
ก็หลาย
คันแก้เปลี่ยนนี่ก็ชนะโลดมวยมันกินกันบ่หลาย
เรียนต่อกับกล้าต่อหลาย
โอ้ตัวหลายบ่ได้เด้ สองแข้งตัวไหนมาโลดเด้สองแข้งมาโลดเด้เต็มๆเลย
กล้าต่อหลาย
เออ
สองสาม
บางนี่คันจับเขาบ่ได้ก็จบ
ผมเตะหนักนี่
เออหนักแล้วเนาะ
สกอร์ดูด้วยนะครับ สกอร์ดูด้วยนะครับยกสี่ดูนะครับ มีเลี้ยงออกครับเดินทางมาถึงยกที่สี่แล้ว ออกจากทางโค้งเข้าทางตรงแล้ว มุมแดงเจ้าพายุสอแสงชัย จากอำเภอโพนทองร้อยเอ็ด
บิด เตะบ่เป็นนะ
นำเงินเหนือเมฆศิษย์ผู้ใหญ่อุทัย จากอำเภอหนองกรุงศรี ยกที่สี่ครับ
ยังหนาวอยู่
หนาวแล้ว
เย็นไหม
เนี่ยบอกเขาไปจับเขานี่แล้ว พักเตะพักเตะแล้วบ่ต้องเข้าบ่ต้องเข้า มวยมันมาแล้วบ่ต้องเข้า เออเบิ้ลเลย เตะเลยเตะเตะโอ้ โอ้ เฮ้ย ดูแล้วดูแล้ว
โอ้ สมศักดิ์ศรีกัน
เฮ้ยระวังระวังระวัง
ครับโอ้ ไม่มีอะไรเสียครับเจ้าพายุ มีสู้มีชนะไม่มี โอเค
บ่ต้องบ่ต้องเมฆใจเย็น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  ใจเย็นพอแล้ว ใจเย็น
โอ้ชนกับอัดนะโอ้โห
โยกโยกโยก โยก
ไอ้เจ้าเหนือไม่จะทำได้ดีจะมาทันไหม
อัด โอ้
หมดยกที่สี่ครับโอ้โห
เรียบร้อย โอ้ยการคอเนาะ เรียบร้อยโอ้ยตาย
มาดูต่อครับ ยกสุดท้าย ยกที่ห้า
แล้วจะเอาตัวรอดเป็นว่าวัน มวยมัน20นึงมันเอาตัวรอดเป็นวะเอาตัวรอดเป็นอยู่นะตีมวยมาโดนหรอ บ่ต้องบ่ต้อง
ดูความพยายามไม่ลดละของเราครับเจ้าพายุ สวนคืนด้วยครับ
ยืนย่นแล้ว
อ้าว โอ้โห
บ่แพ้บ่แลกเขาบ่แพ้ดอก นับแต่ยกสี่เนาะ แสนเนาะคุณแล้วก็จะได้ โอ้ พอแล้ว จิบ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  จิบเอา แล้วไปจับไหนจับแล้วมันโยน โอ้ย
หมดยกสุดท้ายครับปรบมือดังๆให้กับมวยเล็กคู่นี้ด้วยนะครับอยู่ในชุดทารกเงินล้าน
เวียนได้แล้วเขาได้ลุ้นไว้ลุ้น โอ้ได้ตีกันอีกแล้วมวยเด้อ
โอเค ก็ถือว่าถูกคู่ถูกเวลา
เตะไปข้างเนาะ
ท่านอาจารย์สมัครกรรมการชี้ขาดบนเวทีรวบรวมคะแนนและก็ชูไปที่น้ำเงิน เหนือเมฆศิษย์ผู้ใหญ่อุทัย เป็นฝ่ายชนะคะแนนไป
เหนือเมฆชนะครับเหนือเมฆชนะ บ่ยอมกันอีกเดี๋ยวก็ตีกันอีกมวยบ่ยอมกัน
สวนทางทัศน